รับบริจาคขยะ ขายขยะ นำเงินกลับสู่ชุมชน เทศบาลตำบลหลักเมือง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ร่วมกับผู้บริหาร พนักงาน เจ้าหน้าที่ จัดกิจกรรมรับบริจาคขยะรีไซเคิล ลดโลกร้อน ดีต่อเรา ดีต่อโลก มีชาวบ้านในชุมชนทยอยนำขวดพลาสติก ขวดแก้ว ลังกระดาษ กระป๋องเครื่องดื่ม ทำจากอลูมิเนียม และหม้อหุงข้าว ทีวีเก่า และวัสดุต่างๆ ที่ไม่ใช้แล้วอีกหลายอย่าง มามอบให้กับเจ้าหน้าที่เทศบาล ได้ทำการคัดแยก เพื่อสะดวกต่อการนำไปขาย สำหรับกิจกรรมการรับบริจาคขยะรีไซเคิล และการสร้างนวัตกรรมการรับบริจาคขยะรีไซเคิล เพื่อนำไปจำหน่าย เป็นค่าใช้จ่ายในการทำกิจกรรม หลักเมืองรวมน้ำใจ เติมฝัน ปันสุข ในการช่วยดูแลผู้ป่วย พาไปพบแพทย์ หรือที่เรียกว่า แคร์ ยู สำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีญาติ เป็นการแบ่งเบาภาระของครอบครัวผู้ป่วยอีกทางหนึ่ง ยังเป็นประโยชน์ต่อสังคม และดีต่อสิ่งแวดล้อม กิจกรรมการรับบริจาคขยะรีไซเคิลได้เริ่มจัดมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้มีปริมาณขยะรีไซเคิลที่รับบริจาคเป็นจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยสิบจุดสี่ กิโลกรัม เทศบาลสามารถลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะเป็นจำนวนเงิน สองพันห้าสิบห้า บาท และปริมาณขยะรีไซเคิลที่ได้รับบริจาคเมื่อนำมาคำนวณเป็นปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง สิบ ตันคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อเทียบเท่ากับการปลูกต้นราชพฤกษ์เป็นจำนวน เก้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้น ซึ่งเทศบาลได้ตั้งเป้าหมายที่จะทำให้ครบ หนึ่งพัน ต้นในเดือนกันยายนนี้ นายศรีนาถรุ่งจรูญ นายกเทศมนตรีตำบลหลักเมืองกล่าวว่า ขยะรีไซเคิลจะเริ่มจากพนักงานให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เดือนหนึ่งจะมีการคัดแยกขยะหนึ่งครั้ง จากบ้านนำมาที่เทศบาล เพื่อนำไปขาย นำเงินมาเข้ากองทุนหลักเมืองรวมน้ำใจ เติมฝันปันสุข ซึ่งเงินนี้เมื่อเข้าไปอยู่ในกองทุนแล้ว จะมาคืนสู่ชุมชน โดยจะนำเงินที่ได้เข้าไปเยี่ยมผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ บ้านที่ถูกอุทกภัยต่างๆ บางทีของงบเทศบาลกว่าที่จะเบิกจ่ายได้อาจจะล่าช้า อย่างน้อยเงินนี้ยังได้นำกลับสู่ชุมชน
แล้วก็อีกโครงการหนึ่งที่ทางเทศบาลเราได้ดำเนินการทำอยู่ก็คือโครงการ แคร์ ยู นะครับ โดยการที่เรานำนะครับผู้ป่วย นะครับที่ไม่มีญาติพี่น้องนะครับเอาแคร์ยูเนี่ยนั่งรถไปที่โรงพยาบาลด้วยนะครับเราก็นำเงินกองทุนนี่นะสามร้อยบาทนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแคร์ยูที่นั่งรถไปกับผู้ป่วยนะครับซึ่งในขั้นตอนเนี่ย นะครับจะเห็นได้ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการรับยานะครับไปรอเข็นผู้ป่วยนะครับไปหาหมอ นะครับนะครับ ตรวจเลือดมั่งอะไรบ้างหลายๆอย่างนะครับจนได้รับยาส่งกลับบ้านนะครับอันนั้นคือปิดเคสเลยนะครับเราก็ทำนะครับเพื่อให้ ชุมชนของหลักเมืองเราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นครับนี้เนี่ยขยะที่น้องๆพนักงานเทศบาลรวมทั้งชุมชนเนี่ยที่ส่งมาเนี่ย ก็จะนำไปขายตามร้านทั่วๆไปนะครับซึ่งก็จะมีร้านในเขตพื้นที่นะครับให้ราคาดีมากหน่อยเราก็โอเค ขายให้ตามร้านนะครับที่จะมารับซื้อครับผม วันนี้เนี่ยทางเทศบาลเราเนี่ยได้มีการประกาศเชิญชวนตลอดเลยนะครับบ้านไหนที่มีการบริจาคขยะนะครับก็เชิญเลยเราก็จะมีรถไปรับตามบ้านครับผม นะครับเพื่อความสะดวกครับ
แล้วเราจะคัดแยกยังไงครับเวลาเอา
ครับในส่วนของการคัดแยกเนี่ยครับจะมีน้องๆเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะคัดแยกไอ้ตรงไหนที่เป็น ฝานะครับเป็นขวดเป็นพลาสติกนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแยกเป็นส่วนนะครับก็จะนำไปขายนะครับมีเจ้าหน้าที่ของกองสาธารณสุขครับ
ซึ่งกิจกรรมรับบริจาคขยะรีไซเคิลลดโลกร้อน ดีต่อเรา ดีต่อโลก อย่างได้มีการจัดถังขยะเปียกลดโลกร้อน ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายไว้ เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนได้จัดทำถังขยะเปียก เพื่อนำขยะเปียกหรือเรียกว่าขยะอินทรีย์ย่อยสลายได้ โดยคัดแยกออกไปทิ้งในถังขยะเปียก ไม่รวมกับถังขยะทั่วไป ที่จะให้เกิดกลิ่นเหม็นก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเทศบาลยังได้นำขยะอินทรีย์มาทำเป็นปุ๋ย ใช้ใส่พืชผักต่างๆ ที่เทศบาลได้ปลูกไว้ มีทั้งพริก มะเขือ ถั่วฝักยาว ถั่วพู มะละกอ สับเปลี่ยนหมุนเวียนการปลูกมาแล้วหลายชนิด เพื่อเจ้าหน้าที่เทศบาลได้นำผักไปประกอบปรุงอาหาร ช่วยลดรายจ่ายแถมมีผักปลอดสารไว้รับประทาน อย่างช่วยให้สุขภาพที่ดีด้วยผู้สนใจบริจาคขยะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เทศบาลตำบลหลักเมือง โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม สอง สาม สาม สี่ หก แปด สอง ค่ะ